นะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งจากข้าวโอ๊ตแล้วก็งาดำด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ เปิ้ลใช้แบบสุกง่ายนะคะ เป็นโอ๊ตแบบ ควิกโอ๊ตนะคะ หรือข้าวโอ๊ตที่สุกเร็วนะคะ ไม่ต้องต้มนะคะนะใครใช้ข้าวโอ๊ตธรรมดาก็เอาไปต้มให้สุกนะคะ เปิ้ลเติมน้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปเข้าไมโครเวฟสักสองนาทีให้เขาสุก ให้แน่ใจว่าสุกนะคะ ใครใช้โอ๊ตธรรมดาก็สามารถเอาไปต้มให้สุกได้นะคะ จากนั้นก็พักให้เป็นให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนำมาใช้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลใส่น้ำนะคะ อุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ รอให้ยีสต์ทำงานก่อนก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ข้าวโอ๊ตค่ะ ที่เรา เอาไปต้มมาไว้นะคะ จนสุกนิ่ม ทิ้งไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ค่อยนำมาใช้ คนให้โอ๊ตกระจายตัวดีนะคะ บี้นะคะ ให้ข้าวโอ๊ตกระจายตัว เมื่อโอ๊ตกระจายตัวดีแล้วนะคะ ใส่ งาดำคั่วบดค่ะ สูตรนี้จะไม่มีไขมันนะคะ เปิ้ลจะใช้ไขมันจากงานะคะ เปิ้ลใช้น้ำมันตามธรรมชาติที่มีในงานะคะ บี้ให้โอ๊ตกระจายตัวดีนะคะ อย่าให้เป็นก้อนๆนะคะ เป็นก้อนเล็กๆได้ แต่อย่าให้เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยว นวดแป้งแล้ว ถ้านวดไม่เข้ากัน เดี๋ยวจะเป็นริมๆนะคะ นะ ระวังด้วยนะคะ ระวังโอ๊ตเป็นริมๆนะคะ นะ หรือใครมีเครื่องปั่น ตอนนี้จะไปปั่นก็ได้นะคะ ไม่ผิดกฎ นะคะ เขาจะได้เข้ากันแล้วก็เนียนดี จากนั้นใส่เกลือค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ใครนวดเครื่องก็นวดให้พอขึ้นฟิล์มนะคะ นะ ใครนวดมือ ก็ใช้วิธีฟาดเอาก็ได้นะคะ ค่อยๆนวดนะคะ แป้งดูเหมือนแห้งแต่ไม่แห้งนะคะ เขาแฉะอยู่นะคะ นะคะ แป้งแฉะนะ ไม่แห้งนะคะ อาจจะดูแห้งแต่ไม่แห้งนะคะ เนี่ย ถ้าจับจะรู้ว่าเนี่ย แฉะอยู่นะคะ เนี่ย นะคะ แป้งดูเหมือนแห้งแต่ไม่แห้งนี่แฉะติดมือ นะคะ นวดมือง่ายมากค่ะสูตรนี้ นี่นะคะจากที่เห็นว่าไม่แฉะตอนแรก นวดไปนวดไปเขาก็แฉะอยู่นะคะ นะ ใครที่เห็นว่าแห้งๆตอนแรกอย่าเพิ่งเติมน้ำนะคะ นวดก่อนนะคะ นะเนี่ยนวดไปพอเขาเข้ากันดีแล้วเนี่ยเนียนนะ ถ้าใครใช้เครื่องนวดก็นวดประมาณหนึ่งโปรแกรมธรรมดานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลย ใครนวดมือก็จับฟาดๆเอานะคะ เขาจะเนียนไว นะคะ ใครใช้ไม้คนแบบเปิ้ลนะเปิ้ลคนประมาณ เกือบยี่สิบนาทีนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูฟิล์ม ประมาณนี้นะ ไม่ฟิล์มนะของเปิ้ลนะ นะ แต่ว่าเปิ้ลจะพักแป้งเลย เพราะว่าแป้งเนียนดีแล้วนะคะ มันยกแป้งขึ้นมานะคะ เนี่ย ยกแล้วแบบเนี้ย เขาไม่ขาดลงไปง่ายๆนะคะ แบบนี้แปลว่าโอเคนะคะ เปิ้ลใส่น้ำมันนะคะ ในโถเล็กน้อยค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา ลูบนะคะ ไม่ให้ติดเนี่ย เขา เห็นไหม นี่เปิ้ลไม่ได้จับแป้งนะ นะ เห็นไหม แบบเนี้ยคือได้ที่แล้วนะคะ ไม่ต้องฟิล์มก็ได้ รวบให้เป็นก้อนค่ะ ที่ตุรกีมีงาดำขายนะคะ เผื่อใครที่อยู่ตุรกี แต่ว่างาดำตุรกีไม่ได้สีดำนะคะ สีเขาจะออกน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่ง น้ำตาลเข้มๆ โอเค พักแป้งค่ะ สี่สิบ นาทีถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ ตอนนี้ก็แป้งขึ้นดีเรียบร้อยแล้วนะคะ นะเขาไม่ค่อยติดมือแล้วนะ หลังจากพักแป้ง เปิ้ลจะแบ่งเป็นสามก้อนเท่าๆกันนะคะ นี่นะนี่มีฟองอากาศอะไรอย่างเงี้ย ไล่ออก ไล่ออกให้หมดนะคะ ไล่ลมแล้วคลึงกลมนะคะ เราจะ พักเอาไว้ก่อนขึ้นรูปนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอามาไล่ลมแล้วก็ขึ้นรูปนะคะ เปิ้ลขึ้นรูปในพิมพ์ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมธรรมดานะคะ ก็ ไล่ลมให้หมดนะคะ รีดให้ ไล่ลมให้หมดดีนะคะ ขนมปังจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วนนะคะ ปิดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ เอาด้านตะเข็บด้านนี้นะคะลงค่ะ นะคะเอาด้านตะเข็บลงพิมพ์นะคะ มันใส่ลงพิมพ์ทั้งหมดแล้วนะคะ สามก้อนนะคะ พยายามกด ให้เขาแน่นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ถ้าใครปิดฝานะคะ ให้พักขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเซนจะถึง ถ้าใครปิดฝานะคะ ให้พักขึ้นมาสักอีกหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์แล้วก็ปิดฝาแล้ววอร์มเตาอบ แล้วก็ค่อยไปอบนะคะ ถ้าใครไม่ปิดฝาก็พัก ให้ถึง เอ่ออีกสักหนึ่งนิ้วจะหนึ่งจะถึงขอบนะคะ แล้วค่อยวอร์มเตาแล้วก็อบนะคะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ถ้าใครจะปิดฝาให้ปิดตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นำเข้าอบนะคะ นะคะ เรามาดูปัญหากัน อันนี้คือโดฉีกนะคะ นะ โดฉีกแก้ได้ยังไง คือเปิ้ลอาจจะรีดแป้งเร็วไปหน่อยนะคะ โดยังไม่รีแลกซ์นะคะ แล้วก็รีบรีด แล้วก็หรืออาจจะม้วนแล้วดึงดึงมากไปหน่อยนะคะ โดก็เลยบางฉีกได้นะคะ อันนี้เป็นปกตินะคะ ส่วนถ้ามีฟองอากาศแบบตรงนี้นะคะ เจาะค่ะ เปิ้ลใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เจาะ เจาะให้ฟองอากาศออกเท่านั้นเองค่ะนะคะ วิธีแก้ โดฉีกไม่สวยอย่างนี้ก็คือปิดฝาไปเลยนะคะ หรือจะทาน้ำ จะทาน้ำแล้วโรย ธัญพืชอะไรด้านบนก็ได้นะคะ ทาน้ำบางๆนะคะ เพราะว่า เป็นอะไรล่ะ เจเนาะ นะคะ หรือใครจะทาน้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะ ทานนมน้ำเต้าหู้อะไรก็ได้ แต่ว่ามันทาน้ำแล้วกัน มันทาน้ำแล้วโรยข้าวโอ๊ตค่ะ ตบเบาๆนะคะ ให้ติดไม่ตบแรงนะคะ เดี๋ยว โดยุบนะคะ ตกจากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ ขนมปังสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยว เขย่าเขย่าแล้วเขย่าเบาๆนะคะ เดี๋ยวโอ๊ตที่แปะเอาไว้หลุดนะ เอาออกจากพิมพ์ทันทีนะคะ จะได้ไม่แฉะนะก้น โอเค สวยงามเรียบร้อย ใช้ผ้าที่ระบายอากาศนะคะ คลุมเอาไว้จนเขาเย็นสนิทค่ะ แล้วค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ